ครูสอนร้องเพลงถึงแพร ภริตา ลุ้นหนักมากเป็นเกิร์ลกรุ๊ประดับโลกค่ะ เป็นอีกหนึ่งว่าที่ไอดอลลูกใหม่สำหรับวงการบันเทิงที่น่าจับตามองเป็นอย่างมาก และพร้อมที่จะเดบิวต์แล้วในปีนี้สำหรับแพร ภริตา สมาชิกสาวไทยภายใต้ค่าย YG Entertainment ด้วยความสามารถและความสวยในตอนนี้ แม้ว่าจะยังไม่ได้เดบิวต์เป็นอย่างทางการ แต่เธอก็มีฐานแฟนคลับทั่วโลกคอยสนับสนุนแล้ว ล่าสุดวันนี้ค่ะ ครูหม่องจตุภูมิ คำลือชา ครูสอนเต้นร้องเพลงของเธอได้โพสต์ข้อความถึงแพร ภริตา พร้อมระบุข้อความว่า ในฐานะที่เป็นครูสอนร้องเพลงและเป็นโค้ชผู้ดูแลการเตรียมตัวออดิชั่นให้กับภริตาโดยตรงในช่วงระยะเวลา 3 ปี ครูมั่นใจว่าถ้าหากภริตาได้เป็นส่วนหนึ่งในเกิร์ลกรุ๊ป ด้วยความโดดเด่นในเสียงร้องที่น่าฟัง มีสไตล์และเทคนิคการร้องที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว จะทำให้เกิร์ลกรุ๊ปวงนี้มีความสมบูรณ์แบบทั้งสีสัน เสน่ห์ที่หลากหลายในทุกๆด้าน จะเป็นเคป๊อปเกิร์ลกรุ๊ปที่มีเสน่ห์ที่สุดวงหนึ่งของโลก นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางทีมงานนำมาฝาก จะเป็นอย่างไรเราไปรับชมกันเลยค่ะ